กราบนอบน้อมพระรัตนตรัยนะครับ นมัสการพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์นะครับหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คุณครูนะครับกองการศึกษาแล้วก็ท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับ ในส่วนความรู้สึกของการอบรม2วันเนี่ยขออนุญาตเกินไปสัก2นาทีเนาะทันอยู่ใช่ไหมฮะ <laughs> โอเคขอบคุณนะครับ ก็โครงการนี้นะครับก็นำเรียนอย่างนี้คือว่าเกิดจากการที่ได้พูดคุยกับทางคณะผู้บริหารร่วมกับกองการศึกษานะครับ ก็เกิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ ก็อยากจะให้คุณครูทุกท่านนะครับ ได้เป็นมีอยู่ในศีลในธรรมเนาะมีสติอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็นำองค์ความรู้พวกนี้ไปใช้ในการแนะแนวนักศึกษาผู้นักศึกษาเรานักเรียนนะครับ ก็ในความรู้สึกของผมก็เป็นโครงการที่เกิดขึ้นด้วยความที่เรามีบุญนะครับ โครงการนี้อยู่ๆก็เกิดขึ้นทันทีทันใดนะครับฉับไวนะครับ ก็แสดงว่าเราได้ทำบุญร่วมกันนะครับ ผมได้ทำบุญร่วมกับทุกท่านนะครับ ก็เดินทางมาจากทางเหนือเนาะลงมาหาพวกท่านนะครับ เราก็ได้ทำบุญร่วมกันนะครับ ก็ในส่วนความรู้สึกก็ได้เรียนรู้หลายอย่างนะครับทางท่านอาจารย์กับทุกท่านนะครับว่าได้ทราบถึงการสร้างบุญเนาะและการสะสมบุญนะครับ เราทราบว่าการสร้างบุญเนี่ยก็จะมีเรื่องของการให้ทานนะครับ การให้ทานเนี่ยเป็นการสร้างบุญเบื้องต้นนะครับ มันก็จะเป็นการสร้างการก็มีการให้ทานเนาะ การรักษาศีล การทำสมาธิ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะทำให้ก่อเกิดปัญญานะครับ ก็ทราบเรื่องนี้นะครับ ก็ทราบมากขึ้นนะครับ ก็ทราบว่าการทำสมาธิเนี่ยการสะสมบุญเนี่ยบางทีเราเกิดเหตุการณ์ ฉุกเฉิน เราก็สามารถครองสติได้ยกตัวอย่างเช่นผมขับรถไปไปมามาบ่อยนะครับ ไปไปมามาบ่อยเชียงใหม่เชียงใหม่ตากเชียงใหม่ตากตากเชียงใหม่บางทีก็ไปประเมินของสมสเนี่ยบางทีขึ้นไปแถวแม่ฮ่องสอนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยก็เจอรถสวนมาอย่างเงี้ยครับครอบเลนมา ถ้าเรามัวแต่ไปบีบแตรไล่เขาหรือว่า อะไรนะกระพริบไฟอ่ะก็คงจะไม่ทันการ เพราะฉะนั้นเราหลบดีกว่า <laughs> ใช่ไหมฮะถ้าเราไม่มีสติเรามัวแต่โกรธเนี่ย แทนที่เราจะหลบแทนที่เราจะรอดเนี่ยก็จะไม่รอดก็แสดงว่าเรามีบุญเรื่องการสะสมสมาธิพวกนี้มา แล้วก็ ทราบว่าสมาธิมี3ขั้น ก็จริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยนั่งสมาธิเท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะพยายามไหว้พระมากกว่านะครับ ส่วนความรู้สึกก็ความรู้สึกก่อนเนี่ยก็คือว่าจริงๆอะผมมีความเชื่อมาตั้งนานแล้วว่าการ นับถือพระพุทธศาสนาคือการสร้างบุญญาบารมีเนาะโดยการให้ทานศีลแล้วก็สมาธิอะไรอย่างเงี้ยก็ทราบ แต่ว่าหลังจาก ได้รับการฝึกอบรมเนี่ยก็ทำให้มีความ เขาเรียกว่าอะไรฮะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็มีความรู้สึกที่ดี จริงๆก็ดีอยู่แล้วนะฮะดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ทำให้รู้สึกว่าเราก็ควรจะ มีความรู้สึกที่ดี แล้วก็เอาไปองค์ความรู้พวกนี้ไปใช้นะครับ แล้วก็คิดว่านะครับ ก็คิดว่าการทำสมาธิเนี่ยแล้วการ รักษาทานการให้ทานรักษาศีลแล้วก็ทำสมาธิเนี่ยก็จะก่อเกิดให้ทุกท่านนะครับ มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นตามบทบาทของพวกเราเนาะที่รับมอบหมายนะครับ หลังจากอบรมแล้วเนี่ยผมก็กะว่าจะเอาความรู้เนี่ยไปใช้ในการพัฒนางานนะครับ ให้มีสติมากยิ่งขึ้น เมื่อก่อนผมเป็นคนไม่มีสตินะครับ งงเลยใช่ไหม <laughs> งงใช่ไหมฮะ เมื่อก่อนผมไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ผมจบช่างมานะครับ <laughs> ผมจบช่างมาครับ แล้วก็ผมก็นั่นก็ผมคิดว่าคงเป็นเรื่องบุญนะครับ ที่ทำให้เราได้มีโอกาสที่นิ่งขึ้นนะครับ บุญเราก็เป็นอย่างนี้เนาะคนเรา ก็หลังจากนี้ก็ไปพัฒนางานนะครับ แล้วก็จะพยายามเดินทางสายกลางมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะใช้ชีวิตแล้วก็พยายามพัฒนาทุกท่านพัฒนางานของพวกเรานะครับหนึ่งคลิก <laughs> แล้วก็จะขยายผลไปเนาะแล้วก็ ในส่วนโครงการนี้ก็อยากขอบคุณทางคณะผู้บริหารนะครับนำโดยท่านอนันต์ชัยทวีเกื้อกูลกิจนายกเทศมนตรี แล้วก็คุณหมอบีเนาะแล้วก็ขอบคุณนะครับท่านปลัดเทศบาลที่ว่าก็มาเนาะแล้วก็ทีมงานกองศึกษานะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็ต้องขอบคุณท่านผู้บริหารโรงเรียนนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณจริงๆนะครับทางท่านคุณครูกับบุคลากรทางการศึกษานะครับ ถึงเราจะมีงานมากมายนะครับ เราก็ต้องแบ่งเวลาเนาะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ ทุกท่านก็คงจะเอา ความรู้นะครับที่ท่านได้รับนะครับ ในครั้งนี้เอาไปปฏิบัตินะครับ เอาไปปฏิบัตินะครับ แล้วก็เอาไปขยายผลนะครับ เอาไปขยายผลให้กับครอบครัวด้วยนะครับเนาะครอบครัวนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็ เป้าหมายสูงสุดและเป้าหมายสูงอีกก็มีเป้าหมายไปคือเรื่องของนักเรียนเนาะแล้วก็ไปขยายผลนักเรียนเดี๋ยวโครงการนี้จะขยายผลเป็นนักเรียนนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ขอเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะยาวครับขอบคุณครับ